มันมีคอนเทนต์หนึ่งครับที่ผมยังไม่ได้ทำเลยฮะ แล้วผมว่ามันน่าสนใจมาก ๆ เลยครับ กับคอนเทนต์นี้ครับผมเมาส์ 2 รุ่นที่ไร้สายครับ มี EGA TYPE M8 แล้วก็ M13 นะครับผมเรายังไม่เคยเอามาเปรียบเทียบกันเลย แล้วก็หลายๆ คนก็ถามกันมาค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกันว่าไอ้เมาส์ไร้สาย 2 รุ่นนี้เนี่ยแตกต่างกันยังไงคอนเทนต์วันนี้ฮะผมจะเอาข้อแตกต่างนะมาพูดให้เพื่อนๆฟังนะครับผมไปดูพร้อมกันเลยฮะ อย่างแรกเลยก็คือเรื่องของรูปทรงและขนาดอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะครับผมเพราะว่ามันเป็นสิ่งแรกที่เราสามารถสัมผัสได้ด้วยสายตาของตัวเองและด้วยมือของตัวเองเลยนะครับสองรุ่นนี้เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากเลยนะใช้คำว่าค่อนข้างมากเลยนะครับผมก็คืออย่างแรกเรื่องของขนาดนั่นเองเมาส์ M8 เองเนี่ยเขาจะมีขนาดอยู่ที่ 126 นะครับคูณ66คูณ40มิลลิเมตรนะครับผมก็ถือว่าเป็นเมาส์ขนาดกลางนะแบบว่าไม่ได้ไปทางใหญ่มากนะครับผมแล้วก็ไม่ได้ไปทางแบบว่าเล็กขนาดนั้นนะเป็นเมาส์ทรงขนาดกลางเลยนะครับผมไม่ว่าคุณจะถนัดการจับแบบไหนก็สามารถที่จะใช้งานเมาส์รุ่นนี้ได้หมดเลยนะครับจับแบบ full palm ก็ได้เต็มมือนะครับผม fingertip ก็ได้หรือจะ claw grip ก็ได้นะครับอันเนี้ยถนัดหมดมันจะอยู่กลางๆเนาะเป็นเมาส์ขนาดกลางนะครับผมน้ำหนักของ M8 อยู่ที่ 112 กรัมนะประมาณ 112 กรัมนะครับส่วนขนาดของ M13 นะครับผมจะอยู่ที่ 12.5 คูณ6คูณ4เซนติเมตรนั่นเอง แล้วก็น้ำหนักของมันนะฮะจะอยู่ที่ 80 กรัมเท่านั้น มันแตกต่างกันแล้วนะครับผม เรื่องของรูปทรงเนี่ยอาจจะแตกต่างกันไม่มาก แต่ว่าเรื่องของน้ำหนักครับแตกต่างกันมากระหว่าง 112 กรัมกับ 80 กรัม มันห่างกันหลัก 10 เลยนะ ถ้าไปสัมผัสเองนะครับจะรู้เลยว่าน้ำหนักของเมาส์ 2 รุ่นนี้มันแตกต่างกันมากๆเลยนะ ใครอยากได้เมาส์หนักนะครับ M8 ใครอยากได้เมาส์เบา M13 ตอบโจทย์แน่นอนครับ ต่อไปครับก็คือเรื่องของการเชื่อมต่อครับ อ้าวงงเลย มันก็ไร้สายทั้งคู่แล้วมันจะแตกต่างกันยังไง แตกต่างฮะ มันจะมีจุดหนึ่งที่แตกต่างนั่นก็คือตัว M8 ครับ เขาจะใช้การเชื่อมต่อได้แค่ 2 โหมดเท่านั้นนะครับผม มีอะไรบ้างก็คือมีแบบสายนะครับ ซึ่งเป็น USB Type C สามารถจะเสียบใช้งานได้แล้วก็เสียบชาร์จได้นะครับ แล้วก็อีกระบบหนึ่งก็คือแบบ wireless 2.4 GHz นั่นเองนะครับ คือมันจะมี dongle ให้นะครับ ก็เอาไปเสียบเข้ากับ USB แล้วก็ใช้งานได้เลย แต่ว่า M13 ครับเขาใช้งานได้ 3 โหมดนะฮะ จะมีแบบสายเช่นเดียวกัน เสียบสายใช้งานได้ชาร์จได้นะครับ แล้วก็มี wireless 2.4 GHz ให้และบลูทูธครับ เขาเพิ่มในส่วนของบลูทูธเข้ามานั่นเองนะครับผม ตรงนี้เพื่อนๆหลายๆคนอาจจะตัดสินใจได้ง่ายขึ้นแล้วว่าจะเอา M8 หรือ M13 นะครับถ้าเกิดอยากเอาไปใช้งานกับอุปกรณ์ที่มันมีการรองรับบลูทูธนะเราไม่อยากจะเสียช่องพอร์ต USB ของเราอยากใช้เป็นระบบบลูทูธเนี่ยก็ M13 ถือว่าโอเคแต่ถ้าเกิดว่าไม่จำเป็นนะครับผมอยากจะเป็นบลูทูธเอาไปเชื่อมต่ออะไรวุ่นวายนะครับแล้วก็ชอบรูปทรงของตัว M8 เนี่ยก็ไปใช้ M8 ได้นะครับผมไม่มีปัญหาและอันนี้มันแล้วแต่รสนิยมแล้วกันนะครับต่อไปนะครับก็คือเรื่องของขนาดแบตและระยะเวลาในการใช้งานนั่นเองนะครับผมอันนี้ถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆของเมาส์ที่มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมเมาส์ไร้สายนะครับเรื่องของแบตเองนะครับตัว M8 กับ M13 เนี่ยทำได้ไม่ค่อยแตกต่างกันมากนะครับผมทั้ง2ตัวสามารถใช้งานได้ยาวนานเช่นเดียวกันเลยนะครับ M8 เนี่ยเขาจะมีขนาดแบตอยู่ที่ 900 มิลลิแอมนั่นเองนะซึ่ง 900 มิลลิแอมเนี่ยถือว่าโอเคแล้วนะครับผมปริมาณค่อนข้างที่จะเบิ่มๆใช้ได้อยู่นะสำหรับเมาส์นะครับเพราะฉะนั้นแบตขนาดนี้สามารถใช้งานได้ 48-68 ชั่วโมงเลยต่อการชาร์จ 1 ครั้งนะครับผมในโหมด Eco นะครับแล้วก็ใช้เวลาในการชาร์จเนี่ยเพียง 2 ชั่วโมงเท่านั้นแบบว่าขึ้นเต็ม 100% เลยนะครับแล้วก็ใช้กันไปยาวๆเลยอะไรประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเกิดไม่ได้ใช้โหมด Eco นะในตัว M8 นะครับใช้เป็นแบบเป็น RGB เป็นอะไรอย่างนี้นะครับก็จะใช้งานได้ราวๆประมาณ 48-50 ชั่วโมงประมาณนี้นะครับผมแต่ถ้า Eco มันก็จะดันขึ้นไปได้ถึง 68 ชั่วโมงเลยนะครับส่วน M13 ครับแบตเขาจะน้อยลงมานิดนึงฮะมันก็ไม่นิดเท่าไหร่นะครับผมก็คือตัวก่อนหน้าเนี่ย M8 มันคือ 900 มิลลิแอมใช่ไหมตัว M13 เนี่ยเขาลดลงมาเหลือ 650 มิลลิแอมครับก็คือหายไปเลยหน่อๆ300 ระยะเวลาในการใช้งานนะครับไม่ค่อยแตกต่างกันมากครับโดยเปิด RGB แบบ full เลยนะจะใช้ได้ที่ 40 ชั่วโมงนะครับและถ้าเกิดแบบปิดนะครับผมก็สามารถที่จะใช้ได้นานถึง 70 ชั่วโมงเลยนะครับซึ่งใช้เวลาชาร์จ 2 ชั่วโมงเช่นเดียวกันนะครับผมก็สามารถที่จะใช้งานได้แบบเต็มระบบเต็มคาราเบลแล้วนั่นเองนะครับและอีกเรื่องหนึ่งครับเรื่องสุดท้ายครับก็คือเรื่องของสีนั่นเองนะตัว M8 เนี่ยเขามีให้เลือกถึง 2 สีด้วยกันเลยนะครับก็คือสีขาวและสีดำนะครับส่วน M13 เนี่ยเขาจะมีให้เลือกแค่สีเดียวเท่านั้นก็คือสีดำเลยนะครับผมใครที่ชอบเมาส์สีขาวก็อาจจะต้องดูเป็นตัว M8 ไปนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดใครแบบว่าอยากได้ฟังก์ชันแบบ Tri Mode หรืออะไรก็ว่าไปก็ M13 นะครับผมสำหรับคนที่กำลังสงสัยที่มีการถามเข้ามานะครับระหว่างเมาส์2รุ่นนี้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงนะคลิปนี้ก็หวังว่าจะช่วยให้ตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับเพราะว่าที่ผมหยิบมาอธิบายให้ฟังในคลิปนี้เนี่ยมันเป็นแบบว่า major difference นะครับผมก็คือหัวข้อหลักๆที่มันแตกต่างกันจริงๆระหว่าง2รุ่นนี้เลยผมก็จะมีเรื่องประมาณนี้แหละใครสงสัยอะไรก็ถามมาที่คอมเมนต์ได้นะครับส่วนเรื่องการใช้งานนะ feeling การใช้งานต่างๆนานานะครับ2เมาส์รุ่นนี้เนี่ยทำได้ดีหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นการจับสไตล์ไหนก็เอาอยู่หมดทุกอย่างนะครับเป็น full grip full palm fingertip claw grip อะไรอย่างเงี้ยสามารถที่จะใช้งานได้หมดนะครับผมแต่ว่ารูปทรงของมันเนี่ยตัว M8 นะครับผมมันจะมีรูปทรงที่มันดูโฉบเฉี่ยวดู gaming กว่ามันจะมีความเหลี่ยมความอะไรกว่าแต่ M13 ครับเขาจะเน้นเป็นความมนความเข้ามือ นะครับเป็นรูปทรงแบบมหานิยมนะครับผมคือนิยมทรงนี้กันเยอะมากนะในยุคนี้นะครับก็จะเป็นตัว M13 ที่ผมรู้สึกว่าโอเคนะครับผมในสไตล์ผมนะความเห็นส่วนตัวนะครับแต่ว่า M8 เองเนี่ยก็ถือว่าทำได้ดีมากๆอยู่แล้วนะครับผมในอดีตก็จำอยู่แล้วนะครับเรื่องของเซ็นเซอร์ของทั้ง2ตัวเนี้ยที่ผมไม่ได้พูดคือมันใช้เซ็นเซอร์เหมือนกันทั้งคู่นะก็คือเป็น PixArt 3325 ทั้งคู่เลย ซึ่งสามารถที่จะใช้ DPI นะครับผมปรับ DPI ได้ถึง 10,000 แล้วก็มีซอฟต์แวร์อะไรให้ปรับด้วยนะครับผม 3325 ก็สามารถที่จะเอาไปเล่นเกมได้แบบไม่ร้อนแล้วนะครับผมเกม FPS เกม Valorant เกมอะไรพวกนี้นะครับผมเวลาเอาไปใช้เล่นเกมนะหันนู่นหันนี่ยิงนู่นนี่นั่น มันก็ทำได้ดีอยู่แล้วนะในระดับของ PixArt 3325 นะครับและความสบายในการจับนะครับผมให้ทั้ง 2 ตัวนี้พอๆกันเลยนะมันก็แล้วแต่นะครับผมแต่ถ้าเกิดคุณชอบเมาส์เบาก็ต้องมองเป็น M13 นะครับแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้ชอบเมาส์เบานะชอบแบบหนักๆขึ้นมาหน่อยนะมันแข็งแรงอ่ะมือหนักอ่ะ M8 ก็ถือว่าโอเคเลยนะเพราะว่าน้ำหนักมันแตกต่างกันเยอะเลยนะ มันสัมผัสแล้วรู้เลยนะครับสำหรับเมาส์2รุ่นนี้นะครับผมก็มีรีวิวแบบตัวเต็มแบบจัดเต็มคาราเบลไปแล้วนะครับผมสามารถไปดูได้ในช่องของเรานะครับตัว M8 แล้วก็ M13 นั่นเองนะครับผมใครสงสัยอะไรนะครับผมคอมเมนต์มาถามที่ใต้คลิปนี้ก็ได้นะครับผมสำหรับเมาส์2รุ่นนี้นะครับวางจำหน่ายแล้วนะครับผมไปตามหากันได้นะครับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนฮะแล้วเจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบาย Peace.